มีคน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  โลขึ้นเลยโลขึ้นเลย โลขึ้นโลขึ้นเปิดประตูไว้เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้ เปิดประตูเปิดประตู
บอกเยอะนะ
ขึ้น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 อีกขึ้นอีกขึ้นอีกเขายังไม่ยิงขึ้นอีกขึ้นอีก
ขึ้นอีกเปล่า
เข้าขวาเข้าขวา
โทษครับโทษครับ
โทษครับโทษครับ เนี่ยโดนไปแล้วเนี่ย เนี่ยเขาไม่ยอมออก
โทษครับโทษครับ
โทษครับ reload reload
ใต้นั้นระวังใต้นั้นใต้นั้นน่ะนั่นแหละ
โอ้ยเข็มขัดหลุด อ้าย หล่นทุกอย่าง
จินระวังขาจินก้มๆหน่อย
มีไหมมีไหม
ไม่มีครับไม่มี
เอาไปไม่ได้นี่ว่า
ไปไม่ได้พี่แรม เราต้องเข้าประตูกลางก่อน
ไปไปเข้าประตูกลางเหมือนเมื่อเช้า
ไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเข้าประตูกลางก่อน
เข้านี่เลยพี่แรมนี่นี่
โอเค
ออกนี่เลยไปหาไหม
ขอเข้าขอเข้า เดี๋ยวนะ
มามาได้ครับ
พี่แรมมีพี่
ฮะ
มีมีมีพี่
มีมี
ระวังระวังระวัง
โดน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 
ขึ้นได้อีกไหมขึ้นได้อีกไหม โอเค
สองมันต้องอ้อมไปแน่เลย
ฮะไม่ไม่ต้องต้องขึ้นไปอีกหน่อย
แวะเปิดประตูเปิดประตูซ้ายมือ
ทีมเราเยอะไหมข้างหลังอ่ะ เปิดประตูแล้วเดิน
เยอะเยอะเยอะ เปิดประตูแล้วเดินแล้วปิดกลับมา โอ้ยโทษโทษโทษ เห็นนะ ชุดบียึดมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับชุดบียึดมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
โดนโดนโดน
โดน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 
ใกล้ขนาดไหนอ่ะ
ยิงได้อยู่
โอ้ยนึกว่าอยู่
ดันได้อยู่ไหมมีประตูไหม
ฮะ ฮะประตูเหรอ
มีประตูมีประตู
มีประตูเหรอ
มีมีมี
ไปไปไป
หน่อยไกลหน่อย
มันจะมีอยู่อยู่ห้องนึงเปิดประตูไม่ได้นะ
มองด้วยมองผ่านโลก เนี่ย โดนมาแล้วเนี่ยโดนมาแล้วเนี่ย โดนมาแล้วเนี่ย โดนโดนโดน
อยู่แล้ว
ฮะ
ดูดอท
เออ นับนี้แล้วกันหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด ไปได้ไปได้
ผมก็มาช่วง
ไปได้วะ ไปไหม
ไปได้แต่มันลำบากอะเดี๋ยวไม่ไม่ทันเขา
เมื่อเช้าพี่เดินมาอยู่
ใช่ผมก็มา
นะพี่ว่าตรงนี้ไปได้ เฮ้ยสงสัยเราได้เข้าห้องว่ะถ้า ถ้าพวกนี้ถอยถอยหมด เฮ้ยไปได้นะไปปะ แต่ไม่มีอะไรกันเลยนะ
เขามาแล้วเหมือนกันนะ
ฮะ
เขาก็มาแล้วเหมือนกัน
ไม่เห็น
ไปเหรอพี่
ไปไปไปอีกห้องหนึ่ง ทีม บี มีฉีกไปขวาป่ารกอยู่ โอ้โดน โดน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  มาแล้ว โดนโดนโดน
ผมมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ฮะ โดนโดน
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนโดนโดน อยู่ห้องอยู่ห้องข้างแล้ว อยู่ห้องนี้แล้ว ปืนแรงมาก
แรงมาก
ผ่านเสื้อยังโคตรเจ็บเลย เสื้อพี่หนา มีมีด้านเนี้ย อยู่อยู่ห้องถัดไปเนี่ยใช่ไหม โดนแล้วโดนแล้ว ขอถอยครับขอถอยเดี๋ยวดึงให้
มีคนอยู่อ่ะเนี่ยไม่รู้เนี่ย
ยิงโคตรแรง
ปืนเขาแรงไหม
แรงแรง เนี่ยผ่านเสื้อพี่หนาม เจ็บ
ปืนเขาแรงมากผมโดนหลายรอบ
โคตรเจ็บ อ้าวไปไปไม่ได้เหรอ มุดป่าไม่ได้ตรงนู้นอะ แล้วจะออกมายังไงอะ
ตอนแรกผมไปออกทางนู้นไงส่งคนเป็นลมพี่
อ๋อ ตรงนี้ได้นะ ตรงเนี้ย
อย่าเลยพี่ไปหลงไปหลง
อ๋อเป็นหลุมเหรอโอเค งั้นไปอ้อมชูผ้าชูผ้า มีอยู่มีอยู่ มียิงมาอยู่
เขายิงที่มาแรงอ่ะ
ฝั่งนู้นก็มีมาอยู่
ฮะ เขายิงชิ่งกำแพงอ่ะ
ยิง เออ
ทำอะไรไม่ได้ว่ะ
โอ้โหยิงชิ่งกำแพง
เออแต่โดนก็คือแบบ
มีแบบ ทีม บี แตกถอยมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ แล้ว กระสุนแรงด้วย ยิงเป็นปืนเลเซอร์เลย
กระสุนแรงไหม
แรงเลย
กระสุนเขาใช่ไหมครับ
แสบเลย ฮะ
กระสุนเขา
กระสุนเขาดีแรง
แรงกระสุนเขาแรงดูดิเห็นไหมกระสุนเขาแรง
กระสุนเขาแรง ขนาดชิ่งยังแสบเลย ตรงนี้มีนะ
ไม่จริงๆเราตึงอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ไม่กล้า
แต่ตึงเขาทำอะไรไม่ได้ตรงเนี้ย
อ่า
อย่าโผล่ไปเยอะแต่ตึงก็ก็ไม่สนุกเท่าไหร่
เนาะ
โทษครับ นี่เหรอ
มาแล้วหลังประตูมาแล้ว ค่อยมาค่อยมา
พวกเดียวกันพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
มามามาเนี่ยมาเดียวกัน
ประตูพวกเดียวกัน
เดินได้เปล่าเดินได้เปล่าตัวหนึ่งอยู่หลังบังเกอร์
โชว์โล่มาก่อนก็ได้จะได้รู้ว่าพวกเดียวกัน
เร็ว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 
เขาถอยเหรอหรือโดน
เรา โทษทีโทษที พี่ยิงเอแน่เลย
อ๋อ
โทษโทษ
อะไรวะ แม่งโคตรแม่น
ม่วงเลย
บุ๊กออกมาปึ๊บ
ปืนเขาแรงด้วย ระยะใกล้ใช้ได้เลย
รูนี้มีนะครับรูนี้มีคนนะ
รูนี้มีนะโผ
ยิงสวนมันอยู่
เขามาไม่ได้หรอกแต่ว่า อัดเข้าไปเลย โอ้ย
พวกเดียวกันใช่ไหม
พวกเดียวกันเนี่ยยิงหลังเนี่ย
ไม่ไม่มีพวกเดียวกันแล้วพี่
เฮ้ยเนี่ย
ข้างหน้าพอกำแพง
อ๋อฝั่งฝั่งนี้มีแต่ฝั่งนี้ไม่มีแล้ว
โดนอะไรพี่
โดนแขน
โดนพูดเดียวกันเองเนี่ย
นี่โดนพวกเดียวกันแสบหลังเลยเนี่ย
เออว่ะตัวเดียวเองว่ะเมื่อกี้
โทษเมื่อกี้เมื่อกี้ยิงพวกเดียวกันแน่ที่ผมยิงอ่ะ
ป๊อกป๊อกแป๊กไปอยู่ไป
ดึงผ้าแดงโผล่มาก่อนเลยครับ
ปืนพกเคลียร์ห้องไหม
มันเข้าห้องไม่ได้
เข้าไม่ได้พี่ไป
เข้าไม่ได้เขา
เข้าไม่ได้เหรอ
กับคนเลย
ยิงขายิงขา เอาโดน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 
เขาใกล้เขาดันเข้ามาแล้ว
บังเกอร์โผล่
มาแล้ว cover มาแล้วหนึ่งตัว